สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง wenwer วันนี้เรามากลับมา J-pop อืม
สวัสดีค่ะ เวิร์นเวอร์ J-pop อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งวงนี้ก็คือ
ชื่อว่า น่าจะ ORβIT นะ
เออ ก็คิดว่าน่าจะอ่านว่า
อ่านไม่ผิดนะ
ORβIT คือก็เท่าที่เหมือนรู้มา
ใช่
แต่ไม่รู้ว่ารู้มาเนี่ยถูกหรือผิด ก็คือเขาบอกว่าอ่าอ่าสมาชิกใช่ไหม ก็คือมาจากการประกวดอ่า Produce Japan ซึ่งเราอ่ะก็ไม่ได้ดู
Produce Japan
เพราะฉะนั้นนะก็น่าจะจำไม่ได้ แต่ว่าก็ถือว่าเป็น first impression ครั้งแรกที่เราจะมาดูกัน่
ใช
เนาะแล้วเพราะว่าก็ Produce Japan เราดูแค่คนก็คือเราดูแค่ เจ โอ วัน มาตลอดเนาะเพราะนั้นครั้งนี้เราก็จะมาลองดูวงอื่นๆที่เป็นผลมาจากรายการนี้กัน
ใช่ใช่แล้วก็ไม่ได้ดูอะไรมากกว่านี้ ใช่ ใช่มีประมาณสี่
มีหลายวงอยู่นะ เท่าที่เราเห็น่มา
ใช่ใช
เพราะฉะนั้นก็คือเดี๋ยวเราจะเอามา react กัน เพราะนั้นวันนี้ก็คือเป็น
ใช่ วง ORBIT ไปก่อนนะ
ORBIT ชื่อเพลงว่า Universe
Universe เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปเลยจ้ะ
ไปเลยจ้า
อ่าอืมดี
หล่อ พูดพูดได้คำเดียว <laughs> พูดได้คำเดียวเลยว่าหล่อ
หกคนปะ
เฮ้ย
เสียงน้องดีอยู่นะเจ็ด
feel ดูเกาหลีมากพูดเลย
อืม
แบบเนี้ยการแต่งหน้าอะไรแบบเนี้ย
การทำ เอ็ม ดี ด้วย
เออ
น้องคนนี้เท่แฮะเสียงแบบแรปแบบคนนี้ก็ดี
หล่อทุกคนเลยนะ
เออ
บ้า
มันจะโดนเด็กตกปะเอาจริงอืมดีเดียวเสื้อบางมากลูกเสื้อบางจริง
คาริสมาแบบสูงมาก
มากคนนี้น้องหน้าคล้ายโดยองมากเลย
เออมีแว็บหนึ่งเลยนะ
เออ
เฮ้ยแต่ว่าทำไมทุกคนหล่อขนาดนี้อะ
จริง
หล่อมาก
โอ้โหวงนี้ดีอ่ะเธอเธอวงนี้คือแบบดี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 แบบดีอ่ะ
เฮ้ยดีทุกคนเลย เต้นก็ดีนะ
อืมเฮ้ยใครแบบอยากขายวงเนี้ยขายเลยนะวงนี้คือดีมากอ่ะคือแบบตามวงญี่ปุ่นค่อนข้างตามยากเหมือนกันเนาะ
เออ ใช่ตามยากถ้าไม่มีบ้านแปลนะเราจะไม่รู้เรื่องเลยนะ
อืม จริงเผื่อแม่แม่คนไหนเห็นใจเรานั้น
บอกได้เลย
บอกชื่อหน่อยอืม
แต่ feel ทุกอย่างอะคือดูเป็นเกาหลีมาก
จริงจริง
แต่โคตรหล่อเลยอะหล่อมาก
หล่อแบบไม่ไหวอะหล่อทุกคนอะแล้ว เอ็ม วี ก็คือแบบดีอะ
อืม
น้องคนนี้ดีมากจริง
เนี่ย
น้องคนเมื่อกี้เสียงเขาแบบเป็นเอกลักษณ์เนาะคนเนี้ย
คนนี้หน้าเหมือนคนเกาหลีมากเลยนะคนเนี้ย
อืม
โอ้แต่ดีมากเลยหล่อจังว่า
มีความรู้สึกว่าหน้าเกาหมดทุกคนเลยอะ
เออแบบไปทางเกาหมดเลย
เอออาจจะเพราะการแต่งหน้าทำผม
อืม
อือหือ โอ้โห
ดีอ่ะ เอาจริงๆถ้าดูเห็นแค่ภาพไม่ได้ยินเสียงอะเราต้องคิดว่าเป็นเกาหลีแน่นอน
ใช่
เพราะด้วยดนตรีอะไรทุกอย่างกลิ่นอายทุกอย่างคือดูเกามาก
ก็เกา จริง
โอ้ทำไมแบบหล่อจังหล่อมาก
หล่อแบบหล่อจริงๆอ่ะ
หล่อมาก
โอ้เออเออ UNIVERSE จริงๆอ่ะ แบบ
จักรวาล
เออจักรวาลเลยอ่ะ
หนูหล่อมากลูก
หล่อแบบหล่อเออ
หล่อ
เบ้าพระราชทานอีกแล้วครับ
เออคือแบบเฮ้ยหน้าคนเฮ้ยดีดีเลย
อะไรกันครับเนี่ย
แบบ
ดีมากอ่ะ
หล่อไม่คิดว่าจะขนาดนี้
แล้วเพลงก็ดีมาก
เออแล้วเพลงก็ดีแบบ
เออ คือเนี่ยเพลงอ่ะค่อนข้างติดหูด้วยนะ
ใช่
แล้วแรปไลน์ก็ดีด้วยชอบอืม
มัน จริงโอ้ยโอ้ยแต่ละคนหน้าน้อง
สุดมากอะทุกคนรีบขายมาเลยนะใครรู้อ่ะ
เอาละค่ะวันนี้เราสองคนนะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด
เออ
subscribe กดติดตาม Facebook Twitter ของพวกเราด้วยนะคะ
ค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย